เกิดแล้วต้องตายด้วยกันทุกคน เป็นแต่ช้าหรือเร็วต่างกันเพียงเท่านั้นในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้อย่าได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามความทะเยอทะยาน ความอยากไม่มีเมืองพอมันจะพาเราให้ล่มจมจะเป็นผู้หมดหวังหมดหวังทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้ว สถานที่ไปเกิดก็ไปเกิดในที่หมดหวังหมดหวังมีแต่ความทุกข์ความทรมาน ใครอยากไปเกิดในที่เช่นนั้น เมื่อไม่อยากไปเกิดแล้วให้รีบแก้ไขดัดแปลงตนเองเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี้ เพื่อความเป็นคนดีแล้วตายแล้วก็เป็นคนดียังมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนดี สงบร่มเย็นตลอดไปเลยทุกภพทุกชาติเมื่อวาสนาบารมีแก่กล้าเพราะการทำความดีไม่หยุดไม่ถอย ก็ถึงฝั่งฟากพ้นคือพระนิพพานได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายและพระสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์มีจำนวนมากขนาดไหน เราเมื่อสร้างความดีเป็นทางสายเดียวกัน จะเข้าถึงจุดเดียวกัน คือความเสมอภาค อยู่ในธรรม พอได้บรรลุธรรมปึงขึ้นมาเรียกว่าเราอยู่ในท่ามกลางแห่งพระพุทธเจ้า ทั้งหลายด้วยอยู่ในท่ามกลางแห่งพระสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย ไม่ต้องไปถามหาพระพุทธเจ้าว่ามีกี่องค์มีองค์ไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไงสาวกทั้งหลายมีกี่องค์ไม่ต้องถาม ธรรมชาติอันนี้เป็นอันเดียวกันแล้ว เมื่อดูตัวเองนี้แล้วมันเข้ากันได้หมด ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายจะเรียกว่าเราอยู่ในท่ามกลาง ของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลส